สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรเด่นสิบหน่วยบนสูตร C ชนสี่สูตรให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร C งวดที่แล้วได้ตัวเข้าอยู่นะครับได้ตัวอยู่เนาะสูตร C งวดที่แล้ววัดไปที่ สี่สูตรในวันนี้ก็จะวัดสี่สูตรเหมือนเดิมเนาะ วันนี้รู้สึกอยากวัดไปที่สี่สูตรจะไม้มาเมื่อวัดที่สี่สูตรสูตร C เนาะ เองบางชุดก็จะ ไม่กล้าวัดไปสี่สูตร สูตรนี้ก็วัดไปเลยสี่สูตรเนาะสูตร C เนาะหนึ่งสองสามสี่เหมือนเดิม เรียกมาเก้าเก้าเก้าสองไม่แค่มาแถวละตัวตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัว ในกลุ่มนี้ก็จะมีอีก หนึ่งชุดนั่นเองเก้าสองสองเก้านั่นเองนะครับเองตัวนี้คือตัวแถมล่างเนาะ เน้นบน อันนี้คือตัวแถมต่างหากนะครับ เองก็จะมีสองเก้าเก้าสองแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะ มาไหมวันนี้ จะได้ตัวไม้สี่สูตรเหมือนเดิมนะตัวสี่สูตรเหมือนเดิมเนาะแม่สูตร หนึ่งสองสามสี่นะครับนั่นเองเนาะ ต้องไปดูหน้านี้เนาะดูปัจจุบันนะครับ สูตรแรกเพิ่มเป็นหกเนาะ เพิ่มตัวแหน่งที่หลุดมาหกยังไม่หลุดนั่นเองเพิ่มจนเพิ่มตำแหน่งหก ตำแหน่งนี้มาหลุดมาเข้ามาตำแหน่งนี้สองงวดตำแหน่งตรงกัน ก็เลยใช้งานถ้าไม่ตรงกันนี่ก็จะไม่ใช้งานพอดี มันหลุดตรงตำแหน่งกันเราสามารถนำไปใช้งานหกตัวได้นะไม่สุดที่หนึ่งนั่นเอง เป็นหกตัวหนึ่งสองสามหกแปดศูนย์แล้วได้เก้าเอง วันนี้ได้หนึ่งสองสามหกแปดศูนย์ ตัวนี้สุดสี่สองแต่เก้าศูนย์สี่หก เก้าศูนย์สี่หกคือตัวนี้ที่เราได้เลขเก้าเองนะครับมันออกสองเก้า ตัวนี้สุดสี่สามหกเจ็ดแปดเก้า คือตัวนี้นั่นเองตัวที่เราได้เก้าเอง สุดสี่สี่ศูนย์สองสี่หกแปด คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนั่นเองที่เราได้สองเองมาแค่มาแถวละตัวเท่านั้นเอง ก็จะมีคู่สองเก้าหรือเก้าสองอยู่หนึ่งชุดนั่นเองนะครับนั่นเองเนาะ อยู่ในที่ที่สิบเก้าเหมือนกันเนาะ เอง มีหนึ่งชุดวันนี้จะมีไหมนะครับมาวัดใจกัน เป็นขยะคำนวณเป็นเดี๋ยวสอนคำนวณทั้งหนึ่งสูตรก็ได้นะครับงวดไม่ใช่งวด อี พี ละหนึ่งสูตรละกันนะครับนั่นเอง สูตรที่สองก็ได้เนาะนั่นเองเนาะสองก็ได้ <coughs> นี่วิธีการคำนวณก็ใช้ผลจากกองฉลากที่เขาประกาศออกมานะครับจะได้คำนวณได้ตรงกันเอง เพราะอะไรเพราะบางเว็บไซต์เขาจะ เขาเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเองจากหนึ่งก่อนเก้าหรือศูนย์ก่อนสี่นั่นเองเขาจะเรียงไม่ตรงกันนะครับหน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองผมจะเรียงเป็นหนึ่งสองสามสี่จะได้จำได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับนี่คือวิธีการคำนวณนั่นเองเนาะ ใช้เลขแปดเป็นตัวตั้งก็แปดวางอย่างเงี้ย หลักร้อยบนคือหกก็หกมาวางหลักสิบล่างคือสี่ก็สี่มาวาง หลักสิบครั้งที่หนึ่งคือหนึ่ง หนึ่งมาวางหลักสิบครั้งที่สองคือเก้าเก้ามาวาง หลักสิบครั้งที่สามคือศูนย์ตัดออกไปเลยครับเป็นเลขศูนย์เนาะ หลักร้อยครั้งที่สี่ คือศูนย์ตัดออกไปเลยนะไม่มีค่าสำหรับสูตรคำนวณนะนั่นเองแต่มีค่าอีกแบบหนึ่งนะเลขศูนย์ มีค่าอย่างหนึ่งไม่มีค่าอีกแบบหนึ่งแล้วแต่นะครับเลขศูนย์เนาะ อืมอย่างเช่นจำนวนเงินนี่ศูนย์มีค่าเนาะนั่นเอง ศูนย์ถ้าไปไว้ท้ายแล้วมีค่านะสำหรับเงินนั่นเอง เอาไว้ท้าย หลักหน่วยก็เป็นหลักสิบสิบบาทนั่นเองสิบบาทถ้าเอาเลขศูนย์เอาไว้ต่อท้ายสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยร้อยบาทนั่นเอง ถ้าเอาศูนย์ไปไว้อีกแบบหนึ่งก็จะมีค่าถ้าเอาศูนย์มาคำนวณนี้ศูนย์นี่มีค่าตัดออกไปเลยนั่นเองนะครับ อะไรบวกกันได้สิบยี่สิบตัดออกไปเลยนะครับลงท้ายที่ศูนย์ตัดออกไปเลย หนึ่งบวกเก้าได้สิบตัดออกไปหกบวกสี่ได้สิบตัดออกไปเลยเหลือแปดนั่นเองนะครับนี่บวกทางลัด หรือใครจะบวกทีละตัวก็ได้ตามใจชอบเลยนะใครจะบวกทีละตัวก็ได้นะบวกตัวนี้แล้วบวกตัวนี้บวกไม่ต้องทดนะถ้าบวกทีละตัวก็บวกได้บวกไม่ต้องทด เทคนิคการบวก อันนี้คือบวกทางลัดนะครับเองใครไม่บวกทางลัดก็ให้บวกทีละตัวก็ได้ตามใจชอบนั่นเอง โค้ดคือศูนย์หนึ่งสองหกแปด ศูนย์หนึ่งสองหก แปดนะครับเอง แปดบวกศูนย์ได้แปดอย่างนี้เนาะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า แปดบวกสองได้ศูนย์ไม่ต้องทดนะคณิตศาสตร์ชาวบ้านแปดบวกหกได้สี่ ผมไม่ต้องทดสิบสี่ก็ใช้สี่ไม่ต้องทดนั่นเองแปดบวกหกแปดบวกแปดได้สิบหกให้หกไม่ต้องทดนั่นเองนะครับนั่นเอง จะได้แปด แปดเก้าศูนย์สี่หกนะครับคณิตศาสตร์ชาวบ้านบวกไม่ต้องทดเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ผลที่ได้แปดเก้าศูนย์สี่หกไปในสูตรที่สองเนาะแปดเก้าศูนย์สี่หกไปดูในสูตรที่สอง ช่องที่สองก็จะเป็นแปดเก้าศูนย์สี่หกนั่นเองนี่คือตรงที่มาของตัวเลขของการคำนวณนะครับนั่นเอง สูตรอื่นก็จะคำนวณแบบเดียวกันนะครับยกตัวอย่างสักหนึ่งสูตรเพราะเหตุใดนั่นเองเพราะมันจะไม่ต้องมันจะได้ไม่เสียเวลา ในการวิเคราะห์นั่นเองนะคำนวณหนึ่งสูตรก็สามารถคำนวณได้ทุกสูตรทุกวิธีแบบเดียวกันเลยนะครับอืม ต่อไปมาวิเคราะห์กันเลยนะครับคำนวณเสร็จนะครับ มีการวิเคราะห์จะใช้กี่สูตรก็ตามนะครับ <coughs> ให้หาตัวชนก่อนเป็นอันดับแรก ตัวชนหมายถึงสองสูตรขึ้นไปนั่นเองนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร จะมีสี่สูตร คือหกกับแปดนะครับสี่สูตร หกกับแปด สี่สูตรนั่นเองแล้วก็มีสามสูตรคือศูนย์เนาะ เองสามสูตรคือศูนย์ มีสองสูตรคือสองสี่เก้า สอง สี่เก้านั่นเองนะครับ ที่ได้หก แปดนั่นเอง ศูนย์ สองสี่เก้านั่นเองที่มีตัวชนเนาะ จะเรียงแบบนี้ก็ได้ตามใจชอบเออเรียงจะไม่ไปหามากก็ได้ อันดับแรกก็หาตัวชนก่อนตัวชนก็หมายถึงสองสูตรขึ้นไปนั่นเองนะครับเรียกว่าตัวชนเนาะนั่นเองนะครับนั่นเอง เทคนิคการจับสูตรแบบนี้นะครับ ศูนย์ หกกับแปดชนทุกสูตร ชนทุกสูตรสี่สูตรเนาะ ไม่จับทุกตัวนั่นเองศูนย์ถึงเก้ามาจับหกกับแปดหรือหกกับแปดก็จับศูนย์ถึงเก้านั่นเอง ตัวไหนมันตรงตัวกลับกันเราต้องจับซ้ำเองนะครับเนาะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า แปดชนทุกสูตรก็ให้จับทุกตัวเนาะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า แปดหกตัวเดียวกัน เจ็ดแปดแปดแปดเก้านั่นเองตัวเดียวกันเราไม่ต้องจับซ้ำนั่นเองนะครับศูนย์ ชนสามสูตรนี้ก็เอาศูนย์มาจากสูตรที่มีศูนย์นั่นเอง ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านั่นเองตัวเดียวกันนะครับไม่ต้องจับซ้ำนั่นเองนะครับ ไม่ต้องจับ แล้วไม่ต้องจับซ้ำในตัวเดียวกัน สอง ชนสองสูตรนี้นั่นเอง ก็เอาสูตรที่มีสองไปจับกันก่อน เอง หกเจ็ดแปดเก้าชนที่ หก แปดเก้าหกแปดเก้าหกแปดเก้าก็เอาสองหกสองแปดสองเก้า สองหกสองแปด สองเก้านั่นเองครับมันจับแล้วเราไม่ต้องจับซ้ำนั่นเองตัวเดียวกันตัวกลับคือตัวเดียวกันนะครับสี่ สี่ชน สองสูตรนี้ก็เอาหกเจ็ดแปดเก้าไปจับสูตรนี้เนาะ หกเก้าชนที่หกแปดนั่นเองจะเป็นสี่หกสี่แปด สี่หกสี่แปดจับแล้วเราไม่ต้องจับ ซ้ำนะครับนั่นเองเก้าชนสองสูตรนี้ก็เอาสูตรที่มีเก้ามาจับกันนำมาจับกับเก้านั่นเองนะครับ ศูนย์สองสี่หกแปดชนที่สองหกแปดศูนย์เนาะ สองหกแปดศูนย์นั่นเองก็จะเป็น เก้า เก้าสอง เก้าหกเก้าแปดเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด เก้าศูนย์นั่นเองนะครับนั่นเองคือเทคนิคการจับ ตัวกลับคือตัวเดียวกันเราไม่ต้องจับซ้ำอีกนั่นเองนะครับนั่นเอง ผู้เด่นสิบหน่วยบนสูตร C นะก็ได้ตามนี้นะครับนั่นเองถ้าสูตรถ้าสี่สูตรนี้ไม่หลุดเนาะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ถ้าไม่หลุดอีกเหมือนงวดที่แล้วนั่นเอง สองตัวบนก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับนั่นเอง มันก็มีแถวละตัวเท่านั้นเองนะเก้าเก้าเก้าสอง จะมีแถวละตัวก็ได้สองตัวก็ได้ ตัวนี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัว ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งชุดนั่นเองนะครับนั่นเองสองเก้าเก้าสอง หรือสองเก้าเป็นตัวเดียวกันนะครับไม่ได้สูตรตรงนั่นเอง ตัวแถมต่างหาก เทคนิคการก็ทีนี้ก็เป็นปีที่สามของบนแล้วเนาะ สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้านี่คือสายพีแรกของบนเป็นสูตรกรรมการ จัดอันดับใน อี พี ที่สี่ของบนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับนี่ เป็น อี พี ที่สามของบนจะมา ให้เห็นชัดๆในงวดใน อี พี นี้เนาะ สาย อี พี จะมาวางเทียบกันให้ชมกันในทีนี้เนาะเอง แปลกมากงวดงวดนี้ไม่ไอ ไม่มีสีนี้เลยนะบนงวดนี้ บนงวดนี้ไม่มีสีนี้นั่นเองนะครับ มีสองสีนะงวดนี้ มีอันดับหนึ่งมีอันดับสองอันดับสาม อันดับหนึ่งมาแทนอันดับสอง อันดับสองมาแทนอันดับหนึ่งแปลกมากเลยเนาะ ศูนย์หกหกศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะดู ศูนย์หกศูนย์ติดอันดับที่สามนะครับไปดูอันดับให้เรามาเทียบชนให้ชมกันมาเทียบมาให้ชมกันเนาะ นั่นเอง หกหนึ่งหนึ่งหกนี่อันดับที่สองนะครับหกสองหกอันดับที่สองนะครับ หกสามสามหกอันดับที่สองอันดับที่สองคือ อันดับที่สองในสายพีแรกนะทีนี้ งงเลยหกสี่สี่หก ติดอันดับที่สามนะครับนั่นเอง หกห้าห้าหกติดอันดับที่ สองในสายพีแรกนะครับหกหกติดอันดับ หกหกติดอันดับ ที่สามนะครับหกเจ็ดเจ็ดหกติดอันดับที่สองนะครับในสายพีแรกเนาะ หกแปดแปดหก เจ็ดหกหกหกแปดแปดหกติดอันดับที่ สามนะครับหกเก้าเก้าหกติดอันดับที่สองนะครับนั่นเอง แปดศูนย์ศูนย์แปดติดอันดับที่ สองนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดติดอันดับที่สองนะครับนี่แปดสองสองแปด ติดอันดับที่ สองนะครับแปดสามสามแปดติดอันดับที่สองนะครับแปดสี่สี่แปด แปดสี่สี่แปด ไม่ติดเออเอออันดับ แค่หนึ่ง ในสายพีติดอันดับที่สามนะครับแปดห้าห้าแปด แปดห้าแปดติดอันดับที่ แปดห้าแปดติดอันดับ ที่สามนะครับนั่นเอง แปดเจ็ดเจ็ดแปดติดอันดับ ที่ สามนะครับแปดแปดติดอันดับที่ สามนะครับแปดเก้าเก้าแปดติดอันดับที่ สามนะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ติดอันดับที่สองนะครับนั่นเอง ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ติดอันดับที่ สามนะครับนั่นเอง มีแค่พีเดียว สองเก้าเก้าสองติดอันดับที่ สองนะครับติดสองในสาม อี พี งวดนี้สาม อี พี แรกไม่มีถึงสามนะครับ อย่างมากมีแค่สองในสามนะครับสำหรับบนงวดนี้นะ ไม่มีถึงสามสีเลยนะครับ แปลกมากอันดับหนึ่งอันดับสองกลายเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับงวดนี้ ผมก็จะเล็งไปที่สีชมพูอย่างเดียวเลยบนงวดนี้ บนงวดนี้นะ ทุก อี พี เลยนะผมจะเล็งที่กลุ่มสีชมพูเนาะ อันดับสองอันเองกลายเป็นอันดับหนึ่งไปเลยในงวดนี้อันเอง อันดับสามกลายเป็นอันดับสองในงวดนี้อันเอง อันดับสี่ที่กากบาทจะกลายเป็นอันดับสามใน อี พี ที่สี่ของบนเป็นต้นไปถึงจะมีกากบาทนะ สาม อี พี แรกของบนจะไม่มีนะ ไม่มีกากบาทสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้านี่สิบเก้านี่คือสาม อี พี แรกมาเฉลยเนาะ ตอนสาม อี พี อย่างไรเนาะสิบเช่น หนึ่ง อี พี ที่ อี พี ที่สิบเก้าเนาะ สีชมพูห้าหกหกห้าสิบเก้าแล้วมันจะมันจะมีแค่สอง อี พี ถ้ามีสิบเก้าถ้าไม่สิบเก้าก็สิบแปดกับก็สิบเก้ากับสิบเจ็ดนั่นเองนะหกห้าหก ปีสิบแปดมีไหม ปีที่สิบแปดไม่มีหกห้าห้าหกนั่นเองจะมี สิบเจ็ด หกห้าหกนั่นเองมันจะมีแค่สองในสามกลุ่มสีชมพูนั่นเองนะครับเนาะทำไมกากบาทล่ะ ลืมเลย ว่ามัน มันเป็น อี พี แรกมันไม่ใช่กากบาทลืมไป โทษที สีเหลืองนะครับ อันนี้คือสีเหลืองนะครับโอ้ลงมาแล้วอันนี้ไม่ใช่กากบาทนะครับเนาะ มันยังไม่ถึงระดับมันยังไม่ไม่ได้ในพีที่สี่ ในพีแรกไม่มีกากบาทนะครับลืมไป นั่นมันไม่มีสูตรที่สามมาในหลงเนาะ มันไม่มี มันมีแค่สองในสาม อี พี เลยหลง นะครับมันเองเนาะมันเอง มันมีแค่สีเหลืองหมายถึงมีแค่สามไอหนึ่งในสาม อี พี แรกนั่นเองนะครับ <coughs> นั่นเอง ยกตัวอย่างหกศูนย์ก็ได้เนาะ หกศูนย์ก็จะมีแค่ อี พี เดียว พีสิบเก้านี่ หกศูนย์หก ปีที่สิบเจ็ด ก็จะไม่มีหกศูนย์นั่นเอง ปีสิบแปดก็จะไม่มีหกศูนย์นั่นเองหมายของสีเหลือง มีแค่ อี พี เดียวนั่นเองนะครับนั่นเองเนาะ สองห้าห้าสองอย่างนี้ในปีที่สิบแปด ก็จะมีแค่สอง อี พี ถ้าไม่สิบแปดก็สิบเจ็ดก็สิบแปดสิบเก้านั่นเองเนาะ แปดมีสองห้าห้าสองดูมีกี่แผ่น อี พี ที่สิบเจ็ดมีไหมสองห้าสองมี เจ็ดสองห้าสองมี อี พี ที่สิบเก้าจะไม่มีนะทีนี้ แผ่นนี้จะไม่มี เห็นไหม ไม่มีสองห้าห้าสอง นี่คือความหมายของสองในสาม อี พี นั่นเองนะครับเนาะ วีนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเก้าแล้วนะครับเองใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับ หรือกดที่โปรไฟล์ของช่องนั่นเองนะครับกดที่รูปโปรไฟล์และกดที่ชื่อโปรไฟล์นะครับเอง ไปที่หน้าช่องเราเลื่อนดูนะก็เขียนคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์นี้ขอ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน จงโชคดีครับ